อัปเดตตลาดหัวมุมเดือนกันยาดูซิว่าตอนนี้มีอะไรบ้างร้านเด็ดร้านดังอยู่กันหรือเปล่าไข่นกกระทาร้านดังก็ยังมีนะสถานีมีหอยก็ยังอยู่ครับทุกคนมาคึกคืนกันได้เริ่มต้นร้านแรกเรามากินร้านลูกชิ้นนี้เลยถ้าจำไม่ผิดไม้ละ15
มา ไข่ จะ ได้
บาทผมจัดลูกชิ้นเอ็นหมูและไส้กรอกแดงมาครับยิ่งมีผักแอมแบบเนี้ยทุกคนมันอร่อยมากน้ำจิ้มสูตรเด็ดไข่นกกระทาเสียบไม้แบบนี้ก็มีไปงานตลาดนัดทีไรก็ต้องจัดเลยนะครับทุกคนของชอบมากใครอยากกินน้ำมะพร้าวก็จัดครับถังหูลูก็มีนะความจริงปากข้าวเหนียวมะม่วงนี่ไม่ได้กินมานานมาก mango sticky rice พูดอิงละหนึ่งกะทิไปช่ำๆ
ผม ครับ ไป หรือ เอา แม่ ลาด กิน
คู่กันเข้าปากฟินยังลงตัวบอกไม่ถูกชุดนี้100 มามันฝรั่งทอดกรอบไม่รู้เขาเรียกว่าชื่อว่าอะไรนะจัดมาเลยครับรสผงบาร์บีคิวชิ้นใหญ่ชิ้นโตมากมันๆหอมๆบาร์บีคิวอร่อยสุดๆต่อมาร้านนี้เห็นเป็นกระแสอยู่นานมากเป็นขนมนกกระทาราดชีสอะไรสักอย่างวันนี้ขอไม่ได้ชิมนะครับไปไปไปกันต่อหิวข้าวก็ต้องแวะร้านนี้เลยข้าวเหนียวหมูกุ้งถังก็มาเอาใจแม่มาสุดๆหรือจะเป็นหม้อไฟซุกี้หมาล่าอะไรก็มีครับร้านนี้ก็ยังอยู่นะครับสถานีมีหอยนะเสียงดังคึกคืนมากมาเรามากินขนมหวานครับเป็นเครปเย็นนะเลือกไอศครีมเป็นช็อกโกแลตครับและ top ด้วยผลไม้และนมข้นมาต้องจัดเลยนะร้านเนี้ยวิปปิ้งครีมหวานหอมกินคู่กับผลไม้เปรี้ยวๆมันเข้ากันเลยพักดื่มน้ำสะอาดสะอาดน้ำสะอาดสะอาดก็คือน้ำมะพร้าวหวานชื่นใจเป็นโซนเคสโซนเสื้อผ้าโซนแฟชั่นก็มีเหมือนกันนะคะมาช้อปปิ้งกันได้มาบ้าบินแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ทำกันสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยทีเดียวต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้ตลาดค่อนข้างเงียบนะผมมาแล้วมันไม่ตรงกับวันที่ทัวร์ลงหรือเปล่ามาเที่ยวกันได้นะครับมีขนมอร่อยๆและอาหารมากมายอยู่นะต่อมาบาร์บีคิวใครชอบกินบ้างไปตลาดนัดที่ไรจะต้องแวะบาร์บีคิวตลอดมาครับเป็นบาร์บีคิวหมูกับบาร์บีคิว
ต่อ ชิ้น ต่อ แต่ ใครหิว หรือจะ ตอบ เลือก และ ขอบ หวาน หรือจะ ต่อ ทำ แต่ คือผม ยัง ต่อ สั่ง และนี่เลยทุกคนคือชิ้นใหญ่มาก
ไก่ ซี่โครงเนื้อบาร์บีคิวใหญ่ๆแบบนี้แค่150เองตามพิกัดกันมาได้นะครับอยู่โซนกลางๆของตลาดเลยหอมซอสบาร์บีคิวเนื้อละลายในปากสุดๆร้านนี้ก็มีเหรอเนี่ยผลไม้อบแห้งแล้วก็เป็นเยลลี่เป็นเจลลี่ต่างๆสิมีผลไม้อบแห้งหลากหลายเลยนะครับมาเลือกหากันได้นะครับสภาพตลาดก็เงียบเหงาแบบนี้หน่อยนะผมก็ชอบเหมือนกันนะครับคนไม่เยอะไม่แออัดมาลองเที่ยวมาลองช้อปปิ้งกันได้นะครับตลาดหัวมุมไปแล้วครับบ๊ายบายวันนี้ได้ของไปเยอะแยะเลย
ชิ้น และ อ้าว เป็น ดูสิ นี่นะ ดี